สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จังหวาง อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ ก่อนจะทำการแสดงจริง ก็ต้องมีการ sound check ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา เวลาแสดงจริงของพวกเราคือ สิบสามนาฬิกาครับ นี่คือเหตุผลที่นักดนตรีต้องมา ถึงงานก่อนเวลา เป็นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครับ เริ่มการ sound check แล้วครับ นักดนตรีทุกคน standby เครื่องเสียง เวที พร้อม ทุกอย่างต้องเสร็จ ก่อนเวลา สิบสามนาฬิกา บรรยากาศร้อนมากครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีที่เวทีอยู่ในร่มนะครับ อันนี้ผมเองครับ มือเบสณัฐพล กีตาร์โซโล่ อาจารย์พิรม มือกลองสมยศ คีย์บอร์ด อาจารย์เบนซ์ เสื้อสวยนะ มือกีตาร์อีกท่านหนึ่งครับ พี่มิตรสะพานไม้ เอาละ ลองฟังเสียงกันครับ
ช้าช้าช้า ลงสวยเป็นเมืองช้างนองครา ด้วยความสำราญจันแลสองรา
ประมาณนี้ครับสำหรับการทำงานของนักดนตรี น่าเสียดายที่ผมไม่มีคลิปตอนแสดงจริง แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคลิปนี้ เป็นคลิปเบื้องหลังการทำงานของพวกเราแล้วกันนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีครับ
หน้าไม่เบา มัน อยากให้มาเชิญชมเมืองช้างดูสักครา จะนั่งปากว่าเมืองช้างสุขแท้นา สรันดี มันละเป็นสำเนียงออกเสียงว่ามันรักเธอ จะสอนภาษาให้ตัวว่าสแลงบอเดอ แต่ว่าเธอรักรักเมืองสุรินทร์